ตอนนี้นะคะไม่ใช่เพียงแต่ชาวไทยเท่านั้นนะคะที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนะคะ ชาวต่างชาติบางส่วนที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็ได้รับผลกระทบนี้แล้วเช่นกันนะคะ ตอนนี้ดิฉันได้ยืนอยู่ที่วิทยาลัยพาณิชยการบางนาค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเปิดเป็นศูนย์พักพิงสำหรับผู้ประสบอุทกภัยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ ศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินี้ ตั้งอยู่ที่ชั้น 3 ของตึกหอประชุม วิทยาลัยพาณิชยการบางนา ในซอยอุดมสุข 18 ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าอุดมสุข ศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยชาวไทยและชาวต่างชาติ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน โดยความร่วมมือของอดีตโฆษกภาคภาษาอังกฤษ ของศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยของรัฐบาล และผู้อำนวยการของวิทยาลัยพาณิชยการบางนา
ครับเพราะว่าตั้งแต่เกิดประสบอุทกภัยขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ซึ่ง ในสถานศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยแน่นอนก็เกือบทุกจังหวัดที่เกิด เหตุขึ้นเนี่ยก็ประสบอุทกภัยไปด้วยนะครับ แล้วทางด้านอาชีวะเราเนี่ย นะครับหรือทางด้านกระทรวงศึกษาธิการก็คิดว่าโรงเรียนหรือวิทยาลัยหรือสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย ก็มีศักยภาพพอที่สามารถจะเป็นผู้สถานที่ที่จัดให้ผู้พักพิงได้มาอยู่กันได้ตามอัตภาพนะครับเพราะฉะนั้นในกรุงเทพ ก็มีข่าวว่าจะท่วมนะครับก็เริ่มมาตั้งแต่ด้านทิศเหนือลงมาเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่านะครับวิทยาลัยพาณิชยการบางนาเองก็น่าจะได้มีส่วนร่วมในการช่วยคนในประเทศชาติของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยตั้งเป็นศูนย์พักพิงขึ้นมา
ทางศูนย์นี้สามารถรองรับผู้ประสบภัยได้ถึง 200 คน ตอนนี้มีประมาณแค่ 20-30 คนเท่านั้น ผู้ประสบภัยที่ต้องการมาพัก สามารถเดินทางมาที่วิทยาลัย และลงทะเบียน โดยใช้บัตรประชาชน หรือสำเนาทะเบียนบ้านสำหรับชาวไทย และหนังสือเดินทาง หรือใบอนุญาตให้คนต่างชาติทำงานในประเทศไทย เป็นหลักฐานยืนยัน
โอเคละแน่นอนเรายึดว่าคนไทยเนี่ยเป็นหลักเพราะมันก็คนชาติเดียวกันนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมองไปถึงอีกช็อตหนึ่งว่าชาวต่างชาติเองก็คงจะลำบากลำบนในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้น เราก็จึงมีแนวคิดว่าน่าจะได้จัดตั้ง แล้วก็บอกกล่าวเข้าไปเลยว่าศูนย์เนี้ยยินดีที่จะรับชาวต่างชาตินั่นหมายความว่าศูนย์ของเราเนี่ยคนไทยก็รับนะครับต่างชาติเราก็ยินดีครับ
ทางศูนย์จะมีที่นอนหมอนมุ้งบริการ และจัดหาอาหารให้ทั้ง 3 มื้อ ที่บริเวณโรงอาหารชั้น 2 ห้องน้ำได้รับการบูรณะให้เป็นแบบนั่งชักโครก แบ่งแยกชายหญิงเป็นสัดส่วน นอกจากนี้ยังมีมุมหนังสือที่มีทั้งหนังสือพิมพ์ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และหนังสืออ่านเล่นอีกด้วยสำหรับท่านที่ชอบดูทีวี ศูนย์พักพิงมีบริการทีวีให้ 3 เครื่อง มีทั้งช่องภาษาไทยและภาษาอังกฤษ สำหรับชาวต่างชาติที่ต้องการติดต่อกลับทางบ้าน ทางศูนย์มีบริการอินเทอร์เน็ต และโทรศัพท์ข้ามประเทศ
ครับเราจัดกรรมการออกเป็น 6 กลุ่มนะฮะผู้ดูแลออกเป็น 6-7 กลุ่มด้วยกันไม่ว่าจะกลุ่มรับลงทะเบียนเพราะเราก็จะต้องทราบที่มาที่ไปเหมือนกันนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะเราเป็นสถานที่ราชการนะครับต้องดูว่าที่มาที่ไปของเขานั้นประสบเคราะห์ยังไงบ้างนะครับ มาจากที่ไหนหรือว่าเป็นเชื้อชาติอะไรประเทศอะไรนะครับมีอาชีพ ยังไงนะครับ ต่อไปเราก็จัดเรื่องที่พักนี่เราก็จัดตามอัตภาพหลายๆท่านก็คงจะเห็นแล้วตามศูนย์ต่างๆก็คงคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเราก็เน้นในเรื่องของความสะอาด นะครับ ห้องสุขามีเรียบร้อยอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องน้ำเราจัดไว้ให้เพราะรู้แหละว่าคนที่อพยพมาหรือมาเนี่ยแม้แต่บางคนเนี่ยมันก็มาได้แต่ตัว นะครับ แล้วก็เรามีห้องทานอาหารให้นะครับเราจัดอาหารให้ นะครับแล้วก็เมื่อเราเริ่มต้นเราคิดว่าคนเหล่านี้เป็นต่างชาติ สิ่งหนึ่งที่เขามักจะให้ความสำคัญคือการติดต่อกลับไปทางบ้าน ว่าเขายังสบายดีเพราะฉะนั้นเราก็จัดอินเทอร์เน็ตให้เพราะเราเป็นสถานศึกษาในเรื่องของอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราจัดอินเทอร์เน็ตให้เขาได้แชทไปบ้านหรืออาจจะทำงานถ้าเกิดเขาไม่ได้หยุดงานเพราะปัจจุบันหลายแห่งก็ไม่ได้หยุดงานนะครับเขาอยู่พักที่เราเขาสามารถที่จะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าได้สะดวกเราอยู่ใกล้รถไฟฟ้าในส่วนของอุดมสุขสถานีอุดมสุขเพราะฉะนั้นเขาอาจจะกลับไปทำงานที่สุขุมวิทกลับไปทำงานที่แถว สาทรหรือสะพานควายหรือหมอชิดอะไรก็แล้วแต่เขาสามารถจะไปกลับได้สะดวกในตรงนี้นะครับ
การเข้ามาพักที่ศูนย์นี้ ผู้พักพิงจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางศูนย์ ซึ่งมีดังนี้ ผู้พักพิงต้องอยู่ร่วมกันอย่างเอื้ออาทร และช่วยกันประหยัดน้ำและไฟ ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด ถ้าเจ็บป่วยสามารถติดต่อได้ที่ห้องพยาบาล สำหรับข้อห้าม ทางศูนย์พักพิงจะห้ามเข้าออกระหว่างเวลา 4 ทุ่มถึงตี 5 ห้ามพกพาอาวุธและสิ่งผิดกฎหมาย ห้ามสูบบุหรี่ ดื่มสุรา หรือเล่นการพนัน ห้ามก่อเหตุทะเลาะวิวาท และห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในศูนย์ ในเรื่องของความปลอดภัย ทางศูนย์จะมีพนักงานรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เนื่องจากศูนย์พักพิง ตั้งอยู่ในสถานศึกษา อาจจะมีการกระทบกับการเรียนการสอนหรือไม่ อาจารย์ปฏิเวชยืนยันว่า ศูนย์พักพิง ตั้งอยู่ตึกหอประชุม ซึ่งแยกเป็นสัดเป็นส่วนกับอาคารเรียน ดังนั้นการตั้งศูนย์พักพิงจะไม่เป็นผลกระทบต่อทางโรงเรียน
คงไม่มีผลกระทบเลยนะครับเพราะว่า section ที่เราจัดไว้นะก็เป็นส่วนของหอประชุมซึ่งว่าเราก็จะใช้ต่อเมื่อมี งานที่ต้องจุคนมากๆในส่วนของชั้นเนี่ยนะครับนักเรียนนักศึกษาก็ไม่ได้ค่อยขึ้นไป ทำกิจกรรมอะไรเท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าแยกขาดจากกันนะครับแล้วตึกนี้เป็นตึกที่ไม่ได้เกี่ยวกับการเรียนการสอนเลยคือชั้นที่3ที่ผู้พักพิงอยู่ก็เป็นส่วนของการประชุมนะครับในชั้นที่2ก็เป็นเรื่องของโรงอาหารแคนทีนของเด็กนักเรียนนักศึกษานะครับแล้วก็ชั้นล่างก็โล่งๆไว้ทำกิจกรรมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอาคารหลังนี้ไม่ได้ ยุ่งยากอะไรนักครับนะครับเปิดวันที่ 21 ไม่ใช่ปิดวันที่ 21 นะครับเปิดวันที่ 21 พฤศจิกายนครับ
สำหรับผู้ประสบภัยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ต้องการมาพักพิงที่ศูนย์พักพิงวิทยาลัยพาณิชยการบางนาซอยอุดมสุข 18 นะคะ เพียงแค่ท่านนำตัวและเสื้อผ้าพร้อมกับบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตและเข้ามาลงทะเบียนที่ศูนย์ได้เลยค่ะณัฐวุฒิทองใสถ่ายภาพ อรวีแตงมีแสง เนชั่นทีวี รายงาน